ไม่ท่วมเท่าไหร่ โอ้ได้ครับท่านผู้ชมอันนี้ อุ้ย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 มีตัวครับท่านผู้ชม มีตัวครับมีตัวครับ มีตัวครับโอ้โหตัวใหญ่ซะด้วย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับหาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก็มา ดักกบอีกแล้ว นี่ครับเหยื่อ เป็นปลาหมอครับ เที่ยวที่แล้วผมได้ตรงนี้ไป2ตัววันนี้มาซ้ำใหม่ ตะเกียบผมเดินลงมาเมื่อกี้มันยังมีกระโดดอยู่เนาะ ก็ ยังไงล่ะ ว่าจะดักครับ จะดัก2อันหรือจะดักอันเดียวก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่ามันเป็นรอบสองผมว่าจะดักหลังเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตดักเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยครับน้ำลงไปเยอะครับ น้ำลงไปมากเลย เหมือนเดิมครับดักปั่น ต้องดักเผื่อน้ำลงหน่อย เที่ยวที่แล้วได้ตรงนี้ไป2ตัว คงจะกินปลาหมอหมด ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ แต่ยังมีกบอยู่ครับเพราะแถวนี้บริเวณนี้ มีหินมีอะไร เยอะ วิธีวางกับดักครับ วิธีวางกับดัก อย่างนี้เลยครับ ให้ ท่วม ประมาณครึ่งหนึ่งของปลาหมอครับผมจะดักประมาณนั้น ครึ่งหนึ่งของปลาหมอ โอเคครับเดี๋ยวหาไม้มาปักก่อน ไม้ปักไม้ปัก ครับ ปักทั้งหัวอันหนึ่งครับ ขลัดกันไว้ ปักข้างล่างหนึ่งอัน ประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับหาอะไรมาคุม ชึบ หาอะไรมาคุม สักครู่นะครับท่านผู้ชม ทางหัวนี่สำคัญครับคือต้องเลี้ยงให้ดีๆฮะ โอเค ครับ ครับ ถ้าท่านผู้ชมอ่ะ เวลามาดักนะครับถ้ามันอากาศร้อนมากอ่ะควรจะใช้ใบไม้ปกหนาๆครับไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ากว่าจะถึงเย็นเนาะมันอาจน้ำมันอาจจะร้อนได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตดักก่อนแล้วก็มายามพร้อมกันตอนเช้านะครับโอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ต้องบอกว่าเลยงานเข้าครับฝนตกครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืน ผมก็ไม่แน่ใจว่ากบมันจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่ากลัวน้ำมันท่วมปลาหมอที่ผมดักไว้ครับ เพราะว่า น้ำมันเป็นคลองน้ำด้วยครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตก ตอนนี้เบาลงมาแล้วครับมันตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไปดูผลงานกันดีกว่า สภาพบรรยากาศยามเช้าครับ นี่ผมดักไว้ตรงนี้ครับซ้ำหมายเดิมเมื่อวานตรงนี้สองที่ ฝนตกลงมาโอ้โหชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกัน โอ้โหน้ำท่วมแอปจริงๆด้วยครับ จมอยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ นู่นนะครับ แงบผม โอ้ย อยู่ในน้ำนะ โอ้โห ก็โอเคครับ ฝนมันตกอย่างนี้เนาะ ท่วมไปแล้วครับถ้าไม่ท่วมก็มีสิทธิ์ลุ้นครับแต่ก็ยังดีครับปลาหมอไม่ตายฮะ โอ้ย ท่วมหมดเลย ตึ๊บ นี่แหละครับ ถ้าน้ำมันท่วมแงบก็ หมดสิทธิ์ครับ โอ้ย ชึบไว้ตรงนี้ก่อน ใต้นี้ นี่ครับโอ้โหนี่เป็นภูเขาครับ ด้านหน้าของผม สงสัย วันนี้จะแย่ น้ำมันจะไหลลงมาจากเขาเงี้ยครับที่ตรงข้างล่างนี่มันเป็นแอ่งนะ ผมกลัวมันจะท่วมอย่างเดียว อันนี้ โอ้มืดหน่อยครับท่านผู้ชม เอ๊ะอันนี้ไม่ท่วมเท่าไหร่มีลุ้นครับท่านผู้ชม ไม่ท่วมเท่าไหร่ โอ้ได้ครับท่านผู้ชมอันนี้ ถ้าไม่ท่วมมาได้อยู่ครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยังมีลุ้นครับอันไหนไม่ท่วมเรามีลุ้นเลย นี่ครับ หนึ่งแต้มสวยๆแล้วครับ อุ้ย ล่วงนี่ครับ โอ้ถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ใหญ่อยู่ ก็ตะกี้ครับ สองหลัง หลังแรกน้ำท่วมครับ น้ำท่วมมิดปลาหมอเลยไม่ได้ตัวหลังนี้ท่วมไปครึ่งหลังก็โอเคครับ ได้มาตัวหนึ่งก็โอเคใหญ่อยู่นี่ ครับผมดักไว้8หลังเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับอันไหนไม่ท่วมเราก็พอมีลุ้น ไปครับไปดูอันต่อไปเมื่อกี้ก็ได้มา ตัวหนึ่งแล้ว ผมก็ดักตามบ่อลูกรังตามสระเก่าๆไปครับ ไปเดี๋ยวดูอันนี้กันมันจะท่วมไหมเอ่ย อันนี้ เอ๊ ท่านผู้ชม น้ำขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกัน ท่วมแต่ไม่ท่วมมากเท่าไหร่ครับ ท่วมแต่ไม่ท่วมมาก เอ๊ะทำไมนิ่งๆ โอ้อันนี้ปูเข้าครับท่านผู้ชม ไม่ เสียดายฮะฝนมันตกซะก่อนเนี่ย ตอนที่ผมมาน้ำแอ่งนู้นไม่มีเลยครับ ตอนนี้เต็มเลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปเก็บใส่กับมึงก่อนผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยครับผมดักย้อนไปเรื่อย ไปครับ ครับ ไปครับ นี่ครับเป็นบ่อลูกรังเก่าครับที่เขามาจกดินลูกรังไปถมที่ถมทาง อันนี้ไม่น่าจะท่วมนะครับ ลุ้นกันไปครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ท่วมครับท่านผู้ชม แต่จะมีตัวหรือเปล่าครับ เอ๊ะทำไมนิ่งๆ อุ้ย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 มีตัวครับท่านผู้ชม มีตัวครับมีตัวครับ มีตัวครับโอ้โหตัวใหญ่ซะด้วย โอ้โหท่านผู้ชมครับตัวนี้ ใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับถ้ามันไม่ท่วมเรามีลุ้นครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยว โอ้โห ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้ นี่ครับถ้าเทียบกับมือผม สูสีกันเลยครับ ตอนนี้มันอาจจะมองไม่ค่อยชัด นี่ครับโอ้โหเต็มแอปนะครับตัวเดียว โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับทางนู้น เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกบก่อน ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชมไปครับ นู่น ใต้ต้นไม้ใหญ่นู่นครับ ไอสระอย่างนี้มันไม่น่าจะท่วมนะผมว่านะ น้ำมันคงจะไหลเข้าไม่เท่าไหร่ ครับไรมันก็ กำลังสวยเลย อยู่ใน น่าจะไม่ท่วมนะ อย่าเพิ่งท่วมนะ เอาในสระไม่ท่วมครับท่านผู้ชมนู่นครับด้านล่าง นี่ครับ มารุ้นกัน นี่ครับ นี่ครับ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย ครับ โอ้ย อันนี้ไม่ท่วมครับแต่ไม่เข้าฮะ นี่ครับไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรครับ ไปดูหลังต่อไป เหลืออีก3หลังครับ ไปครับเหลือ3หลังสุดท้ายครับท่านผู้ชมโอ้กล้องอาจจะมัวๆหน่อยนะครับโทษทีครับ ฝนมันตกครับ3หลังสุดท้ายครับ เป็นสระเก่าเขาครับ นี่ครับ โอ้ย ท่วมนะครับท่านผู้ชมถ้าท่วมก็โอ้ยหมดสิทธิ์วันนี้ โอ้หลังนี้ ครับท่วมไปหน่อยนึง โอ้โหไม่หน่อยแล้วครับ โอ้ย ได้เรื่องปะเนาะเอ้ย น่าจะเงียบกริบครับท่านผู้ชม โอ้ยปลาหมอตายครับท่านผู้ชม โอเคครับน้ำมันท่วมเนาะมันขึ้นมาหายใจไม่ได้ พยายามต่อกันเลยครับ ตรงนี้ครับทั้งหมด3หลังเลยตรงนี้ผมดักไว้ ทางค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย มันใกล้กันครับผมก็เลยไม่ได้สต็อปวิดีโอ โอ้ยอันนู้นก็ท่วมมิดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย หมดลุ้นซะมั่ง โอ้ท่วมทุกหลังเลย ท่านผู้ชมเอ้ย มิดเลยครับนู่น มิดเลย มิดเลย โอ้ย โอเคได้ปลาหมอคืนครับเนี่ยครับถ้ามันท่วมมันเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สองแต้ม ไอ้สองแต้มน่าจะได้สองแต้มนะครับอันนั้นน้ำก็ท่วมท่าน ถ้าไม่ท่วมนะผมว่าบึงเนี้ยน่าลุ้นครับผม เคยมาดักแล้วมันได้กบใหญ่อยู่ น่าจะไม่เหลือแล้วครับ นู่นครับ ต้องเดินดีๆครับมันลื่น โอ้ย ไม่ได้ตัวจริงๆเหลือแต่ปลาหมอ โอเคครับ ก็สรุปวันนี้ก็ได้แค่สองแต้มครับ โอ้ยฝนมันตกแล้วก็ท่วมแงบหมดเลยแต่ก็ถือว่าสองแต้มสวยๆโอ้โอเลยครับท่านผู้ชม ถือว่าตัวใหญ่อยู่ นะครับ ฝนมันตกครับท่านผู้ชม ฝนตกน้ำท่วมแงบหมดเลยเราก็หมดสิทธิ์เลย แต่ก็ยังได้คั่วครับตัวสวยๆแล้วครับนี่ โอ้โห โอเคโอเคก็ยังได้แต้มเนาะตัวใหญ่มากครับสองตัวนี้ ก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพราะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็ผมไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ